อย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับการต่อสัญญากับอามัด ดิยัลโล่นักเตะที่โดดเด่นและมีฟอร์มที่ดีอย่างต่อเนื่องในยุคของรูเบน อโมริม คลิปนี้มีบทสัมภาษณ์ของเลนี่ โยโร่ที่พูดถึงการปรับตัวที่ยูไนเต็ดและอัปเดตล่าสุดของมาร์คัส แรชฟอร์ดกับเอซี มิลานยินดีต้อนรับเข้าสู่ Devil Time กับการอัปเดตข่าวสำหรับชาวยูไนเต็ดช่วงสุดสัปดาห์ก่อนเกม FA ครับที่ยูไนเต็ดจะพบกับอาร์เซนอล มาเริ่มกันที่การต่อสัญญาโดยอามัด ดิยัลโล่เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการ อามัดย้ายมาร่วมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปี 2021 จากอัตแลนตา มีรายงานว่าเขาเซ็นสัญญาถึงปี 2030 ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของสโมสรในตัวเขา อามัดเคยถูกปล่อยยืมตัวไปเล่นกับเรนเจอร์และซันเดอร์แลนด์ ซึ่งเขาทำผลงานได้ดี ก่อนจะกลับมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกครั้งในฤดูกาล 2023-2024 และมีบทบาทสำคัญกับทีม อามัดกล่าวว่าผมได้เรียนรู้มากมายตั้งแต่มาที่นี่เมื่อ 4 ปีก่อน ผมรู้สึกขอบคุณเป็นอย่างมากต่อโค้ชและทีมงานที่ช่วยเหลือผมในการพัฒนา และขอบคุณแฟนๆที่คอยผลักดันผมไปข้างหน้าในทุกๆวัน มันเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับทุกคน ผมเชื่อมั่นอย่างเต็มที่ว่าเรามาถูกทางแล้ว และอนาคตจะพิเศษอย่างแท้จริง ผมพร้อมที่จะทุ่มเททุกอย่างเพื่อช่วยเหลือทีม และทำให้ผู้ที่สนับสนุนทีมของเราภาคภูมิใจอีกครั้ง ผมภูมิใจมากที่ได้เซ็นสัญญาใหม่นี้ ผมมีช่วงเวลาที่เหลือเชื่อกับสโมสรแห่งนี้แล้ว แต่ยังมีอะไรอีกมากมายรออยู่ ผมมีความทะเยอทะยานอย่างมาก และผมต้องการสร้างประวัติศาสตร์ที่นี่ ต่อมาเจสันวิลค็อกได้ออกมากล่าวถึงอามัด ทุกคนต่างยินดีกับการพัฒนาของอามัด คุณภาพของเขาในการครองบอล ความสารพัดประโยชน์ และความมุ่งมั่นของเขา ทำให้เขากลายเป็นส่วนสำคัญของอนาคตของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ช่วงเวลาที่ดีที่สุดในอาชีพค้าแข้งของเขายังอยู่ข้างหน้า และพวกเราทุกคนตั้งตารอที่จะช่วยอามัดให้ไปถึงศักยภาพอันมหาศาลของเขา และประสบความสำเร็จในฤดูกาลที่จะมาถึง อีกสถิติที่น่าทึ่งของอามัดคือ ไม่มีผู้เล่นใดที่แย่งบอลกลับมาในพื้นที่สุดท้ายได้มากกว่าอามัด ดิยัลโล่ที่ทำได้ถึง 23 ครั้งในพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้ ต่อมาเป็นบทสัมภาษณ์ของเลนี่ โยโร่เมื่อผู้สัมภาษณ์ถามว่ากองหลังคนไหนที่โดดเด่นที่สุดสำหรับคุณ เลนี่ โยโร่กล่าวถึงไอดอลของเขาว่า ผมไม่มีไอดอลคนใดคนหนึ่ง แต่ผมชื่นชมกองหลังที่เก่งกาจและแน่นอนว่าเซร์คิโอ รามอสตอนที่เขาเล่นที่เรอัลมาดริด ผมยังเด็กอยู่และเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยม และเขาก็กล่าวถึงการปรับตัวเข้ากับชีวิตในแมนเชสเตอร์ เรื่องภาษากำลังไปได้ดี ผมเริ่มคุ้นเคยกับการพูดอย่างถูกต้องแล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจแล้ว เพราะสิ่งที่ยากที่สุดคือการเข้าใจสิ่งที่พวกเขาพูดด้วยสำเนียงของพวกเขา แต่มันก็เป็นไปได้ด้วยดี พูดตามตรงทุกอย่างเป็นไปได้ด้วยดี ผมมีทุกสิ่งที่ต้องการ ทีมให้การต้อนรับดี และมีผู้เล่นในวัยเดียวกันคนอื่นๆ ซึ่งช่วยได้มาก สภาพอากาศก็คล้ายกับทางเหนือของฝรั่งเศส ดังนั้นจึงไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่มากนัก มาที่การอัปเดตข่าวล่าสุดของมาร์คัส แรชฟอร์ด มีรายงานว่า เอซี มิลานคิดว่าพวกเขาสามารถดึงตัวมาร์คัส แรชฟอร์ดมาร่วมทีมได้ แต่เขาต้องยอมลดเงินเดือนบางส่วน โดยข้อเสนอของ เอซี มิลานที่ให้กับมาร์คัส แรชฟอร์ดคือ คุณจะได้เป็นคนสำคัญของทีม และเราจะสร้างทีมโดยมีคุณเป็นศูนย์กลาง มีรายงานเพิ่มเติมบอกว่ามาร์คัส แรชฟอร์ดมีความกระตือรือร้นที่จะเข้าร่วมทีม เอซี มิลาน โดยได้รับการโน้มน้าวจากซลาตัน อิบราฮิโมวิชถึงศักยภาพของโครงการ มิลานพร้อมที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้เขาครึ่งหนึ่ง และผู้จัดการทีมอย่างเซร์คิโอ คอนไซเซาได้แสดงความชื่นชอบในตัวแรชฟอร์ดอย่างมาก และนอกจากเอซี มิลานแล้ว เวสต์แฮมก็ได้แสดงความสนใจในตัวของมาร์คัส แรชฟอร์ด แต่โอกาสที่จะเกิดข้อตกลงนั้นมีน้อย เนื่องจากค่าเหนื่อยของเขาและการแข่งขันกับทีมอื่น มาที่เซมี่ม็อกเบล นักข่าวจากเดลี่เมลรายงานว่า คริสโตเฟอร์ วีเวล หัวหน้าฝ่ายสรรหากำลังอยู่ในระหว่างเจรจาเพื่อรับตำแหน่งถาวรที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ซึ่งก่อนหน้านี้เป็นเพียงสัญญาระยะสั้น โดยอาจจะบรรลุข้อตกลงกับวีเวลได้อีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้า มาต่อกันที่นูโน่ เมนเดส ได้แสดงความต้องการกับปารีสแซงต์แชร์กแมงว่าเขาต้องการโอกาสที่จะได้เล่นภายใต้การคุมทีมของรูเบน อโมริมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยรายงานเพิ่มเติมจาก Time Sport คาดการณ์ว่าการซื้อตัวนูโน่ เมนเดสในเดือนมกราคมนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป ดังนั้นจึงมีแนวโน้มที่จะเลื่อนการยื่นข้อเสนอใดๆสำหรับเขาไปจนถึงช่วงซัมเมอร์ ซึ่งพวกเขาจะมีเงินทุนมากขึ้น และเมนเดสสนใจที่จะย้ายไปยูไนเต็ด อัปเดตสำหรับคาเซมิโร่มีความใกล้เคียงมากๆที่จะย้ายไปซาอุดิอาระเบีย โดยกองทุนเพื่อความมั่งคั่งแห่งชาติของซาอุดิอาระเบียได้ปิดดีลการย้ายทีมแล้ว สัญญาของคาเซมิโร่ได้รับการตกลงเรียบร้อยแล้ว โดยสโมสรที่เขาจะเข้าร่วมจะมีการระบุในภายหลัง ในนัดต่อไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับอาร์เซนอลในศึก FA ครับในคืนวันอาทิตย์เวลา 4 ทุ่มตรง อย่าลืมให้กำลังใจทีมกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Devil Time สวัสดีครับ